หืม
ไปไหนมา
เอาวะ
ถามแม่เลย
ฮะ
ถามแม่เลย วันนั้นกับกูจำจำกันไม่ได้วะอะไรว
ก็จำไม่ได้
อ้าว
ะทีนี้เป็นสีว่าเลย
แท น
อุ้ย
ใช่ก็ไม่บอก
เป็นสาวแล้วอ่ะหามาเข้าบ้านมาก็ไม่บอก
นึกว่าดีแล้วหนูเรียกแล้ว
รู้ว่าดีรู้ไม่รู้ไม่บอกว่ามันเป็นยูนิฟ
เออไม่ก็เรียนมันเรียนออนไลน์ใช่ไหมมาจากโน่นแล้วก็ไม่มีอะไรมา
มาเรียนธรรมศาสตร์ไหมมาอยู่กับแม่ไหมฮะห้ามาเรียนนี่เอาวะเอาวะมันนี่ตรงนี้แสงมันนี่ปะ
อาเป็นมุมทำไมอ่ะทำไม
เอาวะ อ่า หมูพี่มมันก็เรียนสารศาสตร์มสามใช่ป่ะ
อืม
จบจบมสามแล้วมันก็อยากมาทำมาธรรมศาสตร์
อ๋ออยากมาอยู่ใกล้ๆนี่
อ่าแต่อาก้าก็
เนาะ ไหน
แล้วแม่ให้ไปคิดดูนะมจบมสี่แล้ว ขึ้นมห้าน่ะมูวี่ก็จะขึ้นมสี่มูวี่ก็จะไปเรียนธรรมศาสตร์แล้วมันก็มาอยู่กับแม่ อยู่บ้านนี้ อยู่ด้วยกันนี่เอาว่าแม่ก็ไปรับไปส่ง ส่งอัดก้ากันแล้วไปส่งมูวี่เอ่อให้ไปคิดดูหนึ่งปี
โรงเรียนจะได้เปิดหรือเปล่าแล้วขอไลน์แม่ไปใหม่ แม่แม่ไม่มีเบอร์แม่หายหมด
ทำไม เอาไม่เอางั้นเอาลายใหม่ไปเลยงั้นน่ะเพราะลายเก่ากูจะไม่ไม่ใช้แล้ว
อืม นั่นไงก็ขอแม่เขาไปแม่ไม่มี นี่ก็จะซื้อให้ใหม่เรียนออนไลน์ไง
เดี๋ยวกัน แม่เพิ่งได้โทรศัพท์ใหม่เมื่อวานเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ก่อนนะเอาเบอร์ใหม่ไป
แหละจริง
เบอร์เก่าไม่ต้องโทรหาแล้ว อันนี้ไม่ต้องให้แม่นะเดี๋ยวนะเบอร์โทรเบอร์อะไรวะ
ๆนั่นไง
แปดเจ็ดเก้า
ห้าห้าสองศูนย์ค่ะ
ห้าห้าสองศูนย์
โตแล้วหน้าเปลี่ยนเลยอ่ะก้า
ยังไม่กูไม่นี่นะ อืมอ้วนซิมสอง
จ้า
ไหน
พี่ได้
โอ
โอ้โห เหมือ้นพี่ตรงไหน โอ้โหอ้วนเลย
เนี่ย
อ้วนไม่เหมือนเดิมเลย
โรงเรียนปิดกินเยอะใช่ไหม
แม่ไม่ได้เป็น
นี่เบอร์แม่ แม่ยิงไปแล้วโทรออกได้เปล่าวะ
โอ้อะไรวะ
มาแล้วค่ะ
โอเค นั่นแหละนั่นแหละ มีอะไรโทรมาเบอร์นี้นะ เบอร์นั้นไม่ต้องนี่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแม่ตั้งไลน์เดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นนะ แม่ยังไม่ได้ตั้งไลน์แล้วไม่ไม่ให้ใครนะ
อ่ะ
น้องแก้วเปิด
เบอร์มือถืออะเบอร์ใหม่อะ
ไม่รู้เอาถามหนูแม่ดูน้องแก้วเปิดผ้า
แม่มัน เอ๋ย
แต่งห้องแล้วเปล่า
มันจัดห้องมันจัดห้อง
กัดมันไปนอนกับแม่บนห้องมาหาแม่แล้วโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
เงียบไงวันนี้ทางโน้นก็เลยกะเออทาง
ตายแล้ว
ทางบางบัวทองจะไปวันวันเสาร์อาทิตย์
กินนมโรงเรียนไหมเนี่ย กินเปล่า
เอาเลย
เดี๋ยวแม่เอานมโรงเรียนให้ไปดีกว่าพี่ออก้าไม่ค่อยกินน่ะนะเอาวะคะเอาไปกินนะคะหนูจะได้ตัวสูงสูงๆตัวใหญ่ๆแต่น้องไม้ต้องตัวใหญ่กว่านี้นะคะ
อืม ไม่กินเลย
ข้าวมันก็กินนะ แต่มันผอม กินเยอะนะ ไม่ใช่ไม่เยอะ แต่นี่ก็ไม่ไหวทีสองสองจานเนี้ยผักกะเพราทีหมดหม้อนะมึง
เหมือนแม่เลยอ่ะอยู่นี้
กินข้าวทีโอ้โห
ถึงลูกคนนี้
ผักไม่กินเนี่ย หาหมอก็หมอก็บอกว่าต้องกินผักมั่ง
พ่อแม็กไปไหนแล้วล่ะพ่อแม็กไปไหน
ขายของอีกคันหนึ่ง
อ๋อเราไม่ได้มานี่เลยฮะ
มาไม่ฉันเอารถไอติมมาจอดอยู่บ้านนี้บ้านบ้านใหญ่
เหรอ มึงไม่เอาไอติมขับมาหากูบ้าง
เขาไม่ให้เข้าเขาไม่ให้เข้ามาเขาก็บอกเข้ามาขายเออเขาไม่ให้เข้าไงหมู่บ้านพวกแกอะก็เลยไปเอารถน้องขับมานี่ไงบอกเดี๋ยวไปหามันก่อนเดี๋ยวมันจะด่าเอามากี่เที่ยวก็ไม่แวะหา
อ้าว อ๋อหน้าหมู่บ้านเอนี่ใช่ไหม อ๋อ ไม่เอาไอติมมาให้แม่กินมั่งเลย ขายไอติมอ่ะ
แต่หนูชอบกินปากพับโกลี่
จ้ะ
หนูชอบกินผักบรอกโคลี
โอ้จริงเหรอโอ้ยอยากให้พี่ออสการ์ได้ยินจังเลย พี่ออสการ์ไม่กินผักเลย
เนี่ยพอไก่นี้เนี่ยอยู่ด้วยกันได้ไม่กินผัก
อืมมูวี่ก็ไม่กิน ไม่กินเลย จะกินก็กินข้าวต้ม ถ้าข้าวต้มกูใส่ผักชีอะกิน
มัน ไอ้นี่ไอ้นี่จะกินคือหมูกระทะถ้าต้มผักอย่างในในหมูกระทะกิน
เอาเปื่อยๆใช่ไหม
เออ
เออเอาไว้ละลายในปากเลยใช่ไหมน้องไม้แล้วคะกินไหมคะ
ประมาณกินทุกอย่างไม่เลือกทีแรกวันนั้นว่าจะมาไอ้เหี้ยเขาบอกเขาติดโควิดกันกูก็ไม่กล้ามา
อืม
เออกู
อย่าบ้านกูบานเลย
กูก็ไม่แข็งแรงกูก็ไม่กล้ามาเหมือนกันตอนที่เขาหาย
ปกติแม่ไม่ให้ใครเข้าบ้านนะเนี่ย ถ้าไม่ใช่น้องไม้แม่ไม่ให้เข้ามาเลยนะเนี่ยรู้ไหมคะ
โหแอลกอฮอล์ขวดใหญ่สองสองวันขวดหนูอะใช้
แม่กลัว
เพราะว่าขายของอะ
หาพี่พี่มูวี่มาแล้วเหรอขึ้นไปข้างบนมาแล้วเหรอลูก
อีก้าเรียน พี่วีลงมาแล้วใช่ไหมบ้านนู้นก็ไอ้นี่มาเร็วๆนะ ลูกไอ้ชาย
อืม
จะเล่นเล่นกันแป๊บๆแต่ก็กลับไงเพราะเอารถไอติมมามันรถติด。